سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد ألا إن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وعليكم بالجماعة ومن شذ شذ في النار พี่น้องผู้มีเกียรติผู้ศรัทธาที่รักครับ อัลเลาะห์ตะอาลากล่าวไว้นะครับ หลายที่หลายแห่งในอัลกุรอาน ที่บอกว่าอัลเลาะห์ตะอาลานั้นสร้างเรามา ให้มาพิสูจน์ตัวเอง ให้มา แสดง บทบาทของ ตัวเองว่าจะเป็นบ่าวผู้จงรักภักดี หรือว่าจะเป็นผู้ที่แข็งขืนดื้อดึงทรยศต่อพระองค์ ในอัลกุรอานโองการหนึ่งพระองค์ทรงบอกว่า มนุษย์คิดอย่างนั้นหรืออะฮาซิบันนัสอายุทรกุอายุกุลอามันนะวะฮุมลายุฟตะนูน มนุษย์คิดอย่างนั้นหรือนะคาดคิดคะเนเอาเองอย่างนั้นหรือว่าการที่เขาประกาศว่าเขาอีหม่านแล้วเนี่ย เขาจะไม่ถูกทดสอบ นั่นก็หมายความว่าชีวิตเราเนี่ย ถ้าว่าเราประกาศยืนยัน ด้วยถ้อยคำของเราออกไป แน่นอนครับ การพูดแต่เพียง ปากอย่างเดียวเนี่ย มันยังไม่เป็นเครื่องพิสูจน์ ว่าเรามีความจริงใจ มีความมุ่งมั่น ต่อเมื่อเราได้ถูกทดสอบผ่านการทดสอบ แล้วพระองค์ก็มีบัญญัติให้เราปฏิบัติ มากมายเลย ให้อดกลั้นให้อดทน ให้ถือศีลอดให้ละหมาดให้จ่ายซะกาตก็แปลว่าเป็นบททดสอบ ให้เราทำดีต่อเครือญาติให้เราปฏิบัติดีต่อบิดามารดา ให้เรารักใคร่กลมเกลียวในเครือญาติ และให้เราดีต่อเพื่อนบ้าน ให้เราช่วยเหลือ นะคนที่ตกทุกข์ได้ยากทั้งหมดเหล่านี้มีบัญญัติมา อย่างครบถ้วนสมบูรณ์และไม่ให้เราไปซอเลมไปอาธรรมใครไปเอาเปรียบใครไปทำร้ายใครไปละเมิดใคร แน่นอนครับ ถ้าเราจะพูดถึงมนุษย์ ที่ยังไม่ได้ปรุงแต่ง มนุษย์ที่เติบใหญ่มา บน เรียกว่าห่างไกลจากคำสอนอิสลาม อัลเลาะห์ตะอาลาก็กล่าวไว้ในอัลกุรอานว่าอันว่ามนุษย์เนี่ยมันก็เหมือนกันหมดอ่ะ อิซามัสซะฮุชชัรรุญะซูอา เมื่อประสบเคราะห์กรรมก็จะโบกเวกโวยวาย ใช่ไหม วะอิซา มัสซะฮุลค็อยรุมะนูอา เมื่อได้ดิบได้ดี นะมั่งมีสีสุข ก็จะงกก็จะติดตระหนี่ถี่เหนียวนบีก็มาสำทับบอกว่า ถ้าใครสักคนหนึ่งเราแค่นะอินดะฮูวาดียานิมินดะฮบิน มีทองสองหุบเขานะ ลับตะกอซาลิซา ก็จะหยุดยั้งความอยากความต้องการ ของมนุษย์นั้นคงยาก ก็ยังอยากจะได้ หุบเขาทองหุบเขา ที่สามอีก ละยัมละฟาฮุอิลลัตตุรอบเพราะนั้น มันก็คงไม่มีอะไรที่จะมากลบปากมนุษย์ นะให้ยุติได้ยกเว้น ดินนั่นก็หมายถึงเมื่อถึงหลุมเมื่อตาย อันนี้ก็หมายความว่าเป็นมนุษย์ ผมเรียกกันว่ามนุษย์ดิบนะก็คือมันยังไม่ได้ปรุงสุก แปลว่ายังไม่ได้อะไร ยังไม่ได้รับการปรุงแต่งจาก ถ้อยคำคำสอนของอัลอิสลาม แต่เมื่อใดก็ตามที่เราได้รับ คำสอนเข้าไป แล้วเราก็ได้นำคำสอนเหล่านั้นมา ใช้ มนุษย์คนนี้ก็จะเปลี่ยนไป จากคำว่ามนุษย์ธรรมดาก็จะกลายเป็นมุสลิมถัดมาก็จะเป็นมุมิน เพราะฉะนั้นคำว่ามุมินเนี่ยไม่ใช่มนุษย์ธรรมดา แต่เป็นมนุษย์ที่ได้รับการปรุงแต่ง ปรุงแต่งด้วยอะไรด้วยอัลกุรอานด้วยอัสซุนนะห์ มันก็เลยมีพฤติกรรมที่แตกต่างหรือผิดแผกแตกต่างไปจากชาวโลกเขา ไอ้ที่เราเป็นของเราอย่างนี้ได้เวลาวันศุกร์เราก็มามัสยิด หรือถ้าวันเวลาปกติที่เราอยู่ใกล้มัสยิดได้ยินเสียงอาซานเราก็มาละหมาดที่มัสยิด เวลาสิ้นปีนะไอ้ทรัพย์สินเงินทองเราครบจำนวนที่ศาสนากำหนดเราก็เอา ไปจ่ายซะกาต เห็นคนตกทุกข์ได้ยากเราก็ไม่แร้นแค้นไม่แล้งน้ำใจเราก็ช่วยเหลือ อันนี้ก็เป็นมนุษย์ที่ถูกปรุงแต่งถามว่าอะไรมาปรุงแต่ง ไอ้สิ่งที่มาปรุงแต่งนั่นก็คือหลักการอิสลามเพราะฉะนั้นข้อบัญญัติต่างๆเนี่ยถ้าจะมองในมุมที่มันเป็นบททดสอบมันคือบททดสอบ ที่ ทุกคนจะต้องก้าวผ่านให้ได้ ถามว่าละหมาดซุโบฮ์บางทีขี้เกียจไหมก็ขี้เกียจถือศีลอดมันหิวไหมมันก็หิวไอการที่เราจะเอาทรัพย์ของเราไปแจกจ่ายให้คนอื่น นะโดยที่ว่าเราเหน็ดเหนื่อยหามาเนี่ย มันก็ต้องมีการอะไร วัดใจกัน ว่าจะปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนนอกเหนือจากนี้แล้วเนี่ย มันยังมีอะไร มีบททดสอบในด้าน ความทุกข์ยากความลำบาก อย่างที่อัลลอฮ์บอกละนับลูวันนะกุมบิชัยอิมินัลคอฟิวัลจูอิวะนักซิมินัลอัมวาลิ วะซะมารอตวะบัชชิริศซาบิรีน ยังมีบททดสอบเรื่องจะต้องมาหวาดกลัว จะต้องมาหิวโหย จะต้องมาเสียทรัพย์นะ จะต้องมาเสียสุขภาพจะต้องมาเสียชีวิต รวมถึงเทือกสวนไร่นา ทรัพย์สมบัติต่างๆที่เราสั่งสมไว้อาจจะมีเหตุหรือมี ภัยที่มาประสบแล้วเราก็จะต้องประสบกับข้อกรรมเหล่านั้น ถามว่าถ้าเราไม่ตั้งสติให้ดี เราไม่เข้าใจหลักธรรมคำสอนแล้วก็แน่นอนเราก็อาจจะเตลิดเปิดเปิง เราก็อาจจะเสียใจเราก็อาจจะ พานไปตำหนินะว่าแม้ละหมาดก็ละหมาดแล้วซะกาตก็จ่ายแล้ว ถือศีลอดก็ถือแล้วทำไมจะต้องมาประสบเคราะห์กรรมเหล่านี้อีกเห็นไหม เพราะฉะนั้นตรงนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องบทบัญญัติที่ให้ท่านปฏิบัติไม่ว่าจะเป็นเรื่องเหตุเพศภัยที่ท่านประสบทั้งหมดเหล่านี้จำไว้อย่างหนึ่งว่านั่นคือบาลา คนที่ไปเข้าใจบาลาเนี่ยก็คือในมุมลบอย่างเดียว เวลามีคนเจอเคราะห์กรรมอะไรก็แล้วแต่ ก็จะไปบอกว่าอันเนี้ยโดนบาลอเห็นไหม เรียกโดนบาลอจริงๆแล้วบาลอเนี่ยใช้ได้ทั้งสองฝั่ง อัลลอฮ์บอกว่ากุลลุนัฟซินซาอิกะตุลเมาต ทุกชีวิตต้องริมรสความตายวะลานับลุวันนะกุมบิชรริวัลค็อยริฟิตนะ เราจะใช้บาลอเนี่ยมาเป็นบทพิสูจน์พวกเจ้า เห็นไหมไม่ว่าจะเป็นเรื่องร้ายหรือดีแสดงบาลอแปลว่าดีก็ได้ แปลว่าได้มรดกมาโอ้โหมากมายก่ายกองได้ไหมก็ได้ แปลว่ามีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ป่วยก็ได้นั่นก็เป็นบาละอันหนึ่ง แปลว่าอะไรมีพี่มีน้องมีญาติโกโหติกามีเครือญาติหรือมีตระกูลใหญ่ ได้ไปเกิดในตระกูลที่มั่งมีสีสุขมีคนมากมายห้อมล้อมก็ถือว่าเป็นบาละบทหนึ่งเพราะฉะนั้นคำว่าบาละ ไม่ได้แปลว่าร้ายอย่างเดียวดีมีไหม มี ทีนี้ถ้าสมมุติว่าคนที่มีกระตังเขาก็มีบท ทดสอบของเขาหรือว่ามีข้อสอบของเขา ไอ้คนที่ยากจนก็มีข้อสอบของเขา ไอ้คนที่มีความรู้ก็มีข้อสอบของเขาไอ้คนที่โง่ นะด้อยการศึกษาก็มีข้อสอบของเขาแต่ละคนแต่ละคนเพียงแต่คนที่แจกข้อสอบให้ไม่ใช่ผมไม่ใช่ ใครที่ไหนอัลลอฮฺตะอาลาเป็นผู้ แจกข้อสอบให้ เหลือแต่อย่างเดียวว่าเราจะก้าวข้ามหรือจะสอบผ่านไหมเพราะนั้นไอ้ลำพังแค่บอกว่าอีมานแล้ว อย่าคิดแค่นั้น โดยไม่คิดว่าจะไม่มีการสอบ เพราะฉะนั้นบททดสอบของแต่ละคนก็เหมาะกับแต่ละคน พี่น้องครับ เมื่อเราตายไปแล้วเนี่ยเมื่อถึงวันเวลาที่เราจะต้องอะไร ถูกนำไปฝังในกูโบร์รอวันฟื้นคืนชีพนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า อันอบี บารซะอัลอัสลามี กล่าวกล่าวรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมลาตะซูลุกดมะอับดินยอมัลกิยามะฮะตายุสอัลอันอุมริฮิฟีมาอัฟนา วะอันอิลมิฮิฟีมาฟะอัล วะอันมาลิฮิ มินอัยนะกตะซบะวะฟีมาอันฟะกะ วะอันจิสมิฮิฟีมาอับลา แปลง่ายๆว่าวันที่มนุษย์ถูกฟื้นคืนชีพขึ้นมา สองเท้าเขาจะยังไม่อาจจะก้าวไปไหน จนกว่าจะถูกสอบสวนเรื่องดังต่อไปนี้ ข้อที่หนึ่งเวลาชีวิตเอาไปใช้ทำอะไรมั่ง ตั้งแต่อาเกนบาเล็กก็หมายถึงตั้งแต่อะไรบรรลุศาสนภาวะเพราะนั่นจุด สตาร์ทของคำว่าบุญบาป ทั้งชีวิตเราเนี่ยเอาเวลาไปทำอะไรบ้าง เวลาที่เรามีเอาไปสร้างประโยชน์ให้กับตัวเองแค่ไหน เอาไปทำร้ายตัวเองไว้แค่ไหนเอาไปทำความดีแค่ไหนเอาไปทำความชั่วแค่ไหนสิ่งนี้ต้องโดนสอบ เพราะฉะนั้นคนที่มีร่างกายแข็งแรงกำยำล่ำสัน ก็ถือว่าเป็นบาละเป็นบททดสอบคนที่อ่อนแอใช่ไหม บางทีก็อาจจะทำอิบาดัตได้ลำบากดูซิว่าจะทำไหม จะทิ้งไหม ยามสุขสบายขยันขันแข็งแต่ยามเจ็บไข้ได้ป่วยจะลืมพระเจ้าไหมก็เป็นบททดสอบ ว่าอันอิลมีฟีมาฟะอัล แล้วก็ความรู้เป็นไง รู้แล้วเป็นไงปฏิบัติไหมทำไหม ว่าอันมาลิฮิมินไอนักตะซบะวะฟีมาอันฟะกะอันนี้ ก็ไม่ธรรมดา จะถูกถามเกี่ยวกับทรัพย์สินว่าได้แต่ใดมาและจ่ายไปในทางไหน แสดงว่าไอ้การที่เราจะได้สตางค์มาสักบาท สักสลึงเนี่ย ไม่แคล้วที่เราจะต้องไปถูกสอบ เพราะณวันนี้เนี่ยเราไม่พิจารณาไม่ สนใจ ถามว่าแล้วเราจะ ก้าวข้ามบททดสอบนี้ไปได้อย่างไร สรุปง่ายๆสั้นๆนะครับว่า มนุษย์แต่ละคนแต่ละคนเริ่มแต่ อาเกนบาเล็กมีบททดสอบเป็นของตัวเอง คนรวยก็มีข้อสอบของเขา คนจนก็มีข้อสอบของเขาคนแข็งแรงก็มีข้อสอบของเขา คนฉลาด คนที่มีความรู้เยอะ ก็มีข้อสอบของเขาเพราะนั้นเราแต่ละคนให้ไปสำรวจตัวตนเราว่าเราถูกสอบในเรื่องไหน และพยายาม ก้าวข้าม หรือทำข้อสอบนั้น ให้ดีที่สุด สุดกำลังความสามารถ ชีวิตนี้พี่น้องครับมันก็ไปดูแล้วมันไม่ได้ยืดยาวอะไรนักหนา ความรู้สึกในวัยเด็กนะ ยังหอมกรุ่นอยู่เลยแต่พอไปส่องกระจก หน้าก็เหี่ยวฟันก็หักผมก็ขาวแต่ถามว่าในใจเนี่ยเหมือนเดิมไหมเหมือนเดิม เหมือนกับวัยที่เรายัง กระโดดโลดเต้นได้ และอีกไม่ช้า เราเคยหามคนมาเยอะ อีกไม่ช้าเราก็จะต้องถูกหาม ไม่มีหนีไม่ได้ ตายแน่นอน อันนี้ก็เรียกว่าเป็นอะไรเป็นช่วงอายุขัยของคน ถ้าเรากะเอาว่า80 ปีอย่างน้อยเนี่ย15 ปีก็เสียเปล่าไปแล้วแปลว่ามันไม่ได้ทำอะไร เต็มที่ก็จะเหลืออะไร65 ปีใน65 ปีพี่น้องไปคิดดู ใช้นอนไปเท่าไหร่คืนหนึ่ง10 ชั่วโมง9 ชั่วโมง8 ชั่วโมง เข้าห้องน้ำไปเท่าไหร่ แต่งเนื้อแต่งตัวไปเท่าไหร่กินข้าวไปเท่าไหร่ สนทนาพาทีกับเพื่อนฝูงไปเท่าไหร่ นั่งดูทีวีดูข่าวดูละครหมดไปเท่าไหร่ ไอ้ที่เหลือจริงๆเนี่ย ที่เราจะเอาเวลามาสร้างประโยชน์ให้กับตัวเอง ที่จะสั่งสมไปสู่อาคิเราะห์เนี่ยมันเหลือน้อยหนึ่งเหลือนิดหนึ่ง ใช่ไม่ใช่ และเมื่อเป็นดังว่านี้แล้วเนี่ย เราก็ยังไม่ลดละเลิก หรือว่าไป กระทำในสิ่งที่เป็นสิ่งต้องห้ามอีกมันก็จะสะสมและสั่งสม จนกระทั่งวันหนึ่งเมื่อถึงวันที่เราต้องอะไรกลับไปหาอัลเลาะห์แล้ว มันนึกเสียใจก็ไม่เกิดประโยชน์มันนึกเสียดายก็ไม่มีความหมาย ตราบใดที่ชีวิตมาจ่อที่คอหอยนบีก็บอกว่า โอกาสที่เราจะเปลี่ยนแปลงแก้ไขหรือตะวัดนั้นมีเสมอตราบใดที่ไอ้ดวงอาทิตย์ยังไม่ขึ้น จากทิศตะวันตกหรือตราบใดที่มาลัมยูฆรกิร แปลว่าที่ ความตายมาเยือน ในวาระสุดท้ายเพราะฉะนั้นวันนี้ เรามาทบทวนกันสักนิดหนึ่งว่าชีวิตเราเวลาเรา นะที่ได้ ใช้ไปเนี่ยเราใช้ไปในทิศทางที่ถูกต้องไหม ดุนยาพี่น้องครับนบีบอกว่าฮุลมุลคอดร มันหอมหวาน มันหอมหวาน เพราะนั้นไอ้การที่เรา จะงกในทรัพย์ก็ดีจะงกในเกียรติก็ดีเนี่ยมันก็คือตัวบ่อนทำลาย นะตัวที่จะทำให้เราสอบตก แปลกันง่ายๆไอ้ความหลงไอ้ความเลอะ ในเรื่องของ ทรัพย์สินเงินทองและเรื่องของเกียรติยศชื่อเสียง สองอย่างนี้แหละครับพี่น้อง คือตัวบ่อนทำลาย ตัวยุแย่หรืออุปสรรค ที่ขวางกั้น มิให้เรานั้นสอบผ่าน เมื่อเรารู้แล้วข้อสอบเราคืออะไรก็ต้องรู้ด้วยว่ามันจะมีเขาเรียกมารผจญ แปลว่ามีตัวบ่อนทำลาย ความอุตสาหะวิริยะของเราที่จะก้าวข้ามบททดสอบของชีวิตเรา ถามว่ามันคืออะไรอัลมาลุวะชะรฟ ไม่เรื่องทรัพย์ก็เรื่องเกียรติไม่เรื่องอะไรสตังก็เรื่องอะไรชื่อเสียง ไม่เรื่อง ทรัพย์สินเงินทองก็คือเรื่องของศักดิ์ศรี มาซิบานจาอิอานอุรซิลฟีฆะนะมินบิอัฟซัดละฮามินฮิรซิลมัรอิอะลัลมาลวะชะรฟลิดีนิ ไม่มีอะไรที่จะทำร้ายศาสนาเราเกินไปกว่า อะไรการที่คนนั้น หลงในทรัพย์และหลงในเกียรตินบีเอาไปเปรียบว่า หมาป่าเนี่ยสองตัวหิวโซ ถูกปล่อยเข้าไปในฝูงแกะ แน่นอนครับ มันแปลกอย่างหนึ่งว่าไอ้พวกหมาป่าเนี่ยถ้าใครดูสารคดี มันไม่ได้กินทั้งหมดหรอกครับแต่มันกัดให้ตายเล่นเงี้ยแหละบางทีทั้งฝูง แค่ตัวเดียวเนี่ยนะกัดไปแล้วปากมันเหมือนเขี้ยวมันจะมีพิษหรือยังไงไม่ทราบ แกะพอโดนกัดนิดกัดหน่อยตายเกลี้ยงบางทีครึ่งฝูงเงี้ย นี่นบีบอกว่า อันนี้ไม่ได้ว่าแค่มันมากัดเล่นมันหิว และไม่ได้บอกว่าตัวเดียวสองตัว ถูกปล่อยเข้าไปในฝูงแกะ มันก็มโนได้ว่ามันจะเสียหายขนาดไหนนึกออกไหมแต่ยังสู้ คนเราที่งก ที่หลง ในทรัพย์ หลงในอะไรสตังค์ และหลงในชะรอฟก็คือศักดิ์ศรีและเกียรติยศ เพราะฉะนั้นนี่คือตัวที่มันจะมาบ่อนทำลาย การทำแบบฝึกหัดหรือการอะไร ก้าวข้ามบททดสอบของพระองค์ เมื่อเรารู้อย่างนี้แล้วเนี่ย ย้อนกลับไปดูอัลกุรอานที่บอกมนุษย์คิดอย่างนั้นเหรอ ที่บอกว่าอะไร ที่บอกว่าอีมานแล้วโดยจะไม่ถูกสอบนบีมาสอนละเอียดเลยนบีบอกว่าการที่เราเห็นคนตกทุกข์ได้ยากก็ดี หรือว่าเจ็บไข้ได้ป่วยก็ดี หรือว่าอะไร ทุพพลภาพก็ดี ด้วยมารยาทหรือด้วยอะไรหน้าที่แล้วควรให้กำลังใจกับเขา ควรพูดกับเขาให้เกิดความอะไรรู้สึกดีแต่เราไปเหยียดเขาไปหยามเขา ไปดูถูกเขานบีบอกว่าระวังให้ดี อัลลอฮ์จะถอนบาลอจากอีกคนหนึ่งมาใส่ให้เรา อันนี้คือความน่ากลัวพี่น้อง เพราะนั้นบางทีบางคนก็ปากพาซวย ปากพาจนต้องว่างั้น งั้นเวลาจะพูดอะไรสักคำเนี่ย ก็ต้องระมัดระวังถามว่าทำไมเพราะดีไม่ดีเรานั่นแหละเป็นผู้ลากอะไรบาลอมาหาตัวเอง ลากอะไรความเดือดร้อนมาให้ตัวเอง อัลลอฮ์ก็จึงชื่นชมบ่าวนะไว้ในซูเราะห์อัลลุกมาน อิบาดุรเราะห์มานอัลลซียัมชูนะอะลัลอารฎิเฮานะ อันว่าบ่าวของอัลลอฮ์ นั่นต้องเดินบนหน้าแผ่นดินนี้อย่าง ถ่อมนอบน้อมถ่อมตน เจอใครก็พูดด้วยอะไรวาจาที่เป็น เขาเรียกปิยวาจากอลูซะลามะ ไม่ใช่ไปท้าตีท้าต่อยท้าชก เห็นไหม หรือไม่ก็ สร้างเบ่งบารมีอวดดีใหญ่โตอะไรเงี้ยคนพวกนี้ไม่รอดสักรายถามว่าทำไมก็จะโดนสอบ ไอ้ว่าแข็งแรงสุดท้ายอัลลอฮ์สอบ จะเหนือกว่าข้อสอบของอัลลอฮ์ไหมไม่ บางคนโอ้โหร่ำรวย เขาเรียกอวดมั่งอวดมีโดนสอบเจ๊ง เพราะนั้นวันนี้พี่น้องครับจะเป็นความรู้ก็ได้จะเป็นสุขภาพก็ดีจะเป็นทรัพย์สิน จะเปลี่ยน ฐานะตำแหน่งทางสังคม อย่าได้เอาไปเย้ยไปหยันหรือเอาไปดูถูกดูแคลนคนอื่นเขา ยิ่งถ้าเป็นเรื่องของอะไร ความผิดปกติทางร่างกายด้วยแล้วเนี่ย ซึ่งเขาก็ไม่ได้คิดว่าอยากจะเป็นหรอก แต่เมื่อ มันเกิดมามันต้องพูดทุพพลภาพไอ้อย่างนี้ไม่ควรอย่างยิ่งที่จะไป เขาเรียกว่า เอามาเป็นสิ่งล้อเลียน หรือมา พูดจาให้เขาต้องได้เจ็บช้ำน้ำใจ จะสีผิว จะน้ำเสียง จะใบหน้าจะความสวยความงามความหล่อเอามาอวดไม่ได้ เอามาโชว์ไม่ได้ หรือแม้แต่เรื่องของอะไรความบริสุทธิ์ใจดีไม่ดีให้คนอื่นเขาพูดเราอย่าไปพูดเองผมเนี่ยมา ทำงานด้วยความบริสุทธิ์ใจผมทำงานศาสนามานับเองเลย40 ปี 30 ปีคนพวกนี้โง่ทั้งนั้น คนพวกนี้ไม่รู้ว่าคำพูดเหล่านี้มันจะย้อนกลับมาเล่นงานเราไม่วันใดก็วันหนึ่งถามว่ามาในรูปไหนรูปของการทดสอบ เพราะนั้นบ่าวของอัลลอฮ์ก็จะต้องนอบน้อมถ่อมตน ถ้าใครมาชมใช่ไหมเราก็บอกว่าเราไม่ได้บรรลุ ขั้นสูงอ่ะ ถึงระดับชูฮะดะวะซอลิฮีนหรือไม่ก็ระดับอัมบิยะวัลมุรสลีนเราก็แค่บ่าวผู้ต่ำต้อยคนหนึ่ง แล้วก็พยายาม จะทำให้ดีที่สุดสุดกำลังความสามารถเท่าที่อะไรปัจจัยมันเอื้ออำนวย สถานที่มันเอื้ออำนวยเวลามันเอื้ออำนวย ไม่ได้คิดว่าตนนั้นจะดีกว่าหรือเหนือกว่า มุมินคนอื่นๆอย่างนี้การทดสอบก็จะน้อยลงและเบาบางลง เพราะนั้น อัลลอฮฺตะอาลาถึงบอกว่าบิซะมัสวัลมุตะกับบริน ผลตอบแทนของคนที่ยะโสโอหังอวดใหญ่อวดดีเนี่ย มันไม่ดีมันเลวร้ายยิ่งนบีก็เลยมาสำทับต่อบอกว่า ลายะดคุลุลญันนะห์ มันกานะฟีกัลบีซัรรมินกิบริน จะไม่ได้เข้าสวรรค์ถ้าใครก็แล้วแต่ในใจมีความหยิ่งทรนงความอวดดีความตะกับบรเพียงสักธุลีเดียว แล้วรู้ไหมว่าคนที่ไม่มีโอกาสเปลี่ยนแปลงชีวิต เชื่ออะไรยึดอะไรก็จะยึดอยู่อย่างนั้น ส่วนหนึ่งมาจากความทรนงตน ความยะโสนบีบอกชัดเจนบอก อันว่า ความตะกับบรนั่นก็คือ รัดดุลฮักวะกัมตุนนัส เพราะนั้นถ้าไม่มีความยะโสโอหังสองอย่างนี้ไม่เกิด หนึ่ง เวลาทรนงตนแล้วเนี่ยมันมองเห็นคนอื่นด้อยหมดอ่ะเพราะนั้นใครเอาความจริงความถูกต้องมาไม่รับ เพราะถือว่าข้าใหญ่ข้ารู้ข้าเก่ง และไอ้ที่ต้องอะไรต้องปฏิเสธ มันจะบวกกับมองคน ว่าต่ำกว่าว่าด้อยกว่าว่าน้อยกว่า เพราะนั้นวันนี้พี่น้องครับ ขอให้ผมและท่านทั้งหลายก้าวข้ามการทดสอบ นี้ไปจนถึงนาทีสุดท้ายของชีวิตหวังว่าเราท่านทั้งหลายจะทำข้อสอบ ในดุนยานี้ ผ่านได้ อย่างพร้อมเพรียงกันอะกูลุกอลีฮาซาอัสตัฆฟิรุลลอฮ์ลิวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรูฮ์อินนะฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม